ที่เคยทำผิดกับคุณ เขามีความในใจอะไรที่จะบอกคุณ คนคนนี้เราบุญพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เวลานี้เขาอยากจะมีอะไรบอกคุณ คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคนนี้ของคุณเขามีอะไรที่จะบอกคุณ คนที่เคยทำผิดกับคุณ คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ห้าใบนะ เขามีอะไรที่จะบอกคุณ คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความในใจอะไรที่จะบอกคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Queen of Swords คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ นี่คือตัวตนของคุณ ชาวธาตุลมใต้สำรับ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ราชาดาบ King of Wands King of Swords คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงมาก คนคนนี้เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้เขาเคยเดินออกจากคุณไป คนคนนี้เคยหันหลังให้คุณไปที่ผ่านมา เขาเดินออกจากคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ เขาเดินจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุลมสองใบสามใบ The Devil คนคนนี้ของคุณเขาเดินออกจากคุณไปมีมือที่สาม The Devil คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง เพราะเขาไปมีมือที่สาม คนคนนี้ The Devil The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อ <coughs> ต่อจากนี้ไปคุณจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา The Sun คุณจะมีแต่แสงสว่างถึงแม้ได้ผ่านมาคุณมีความมืดอึมครึมต่อจากนี้ไปคุณจะมีสิ่งดีคุณจะมีแต่แสงสว่างเข้ามาคุณ The Sun The Empress คุณเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีออร่า คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือตัวตนของคุณ The Empress เรามาเห็นไพ่คุณคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมาก นี่คือตัวตนของคุณ คุณคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ คนคนนี้ คือตัวตนของคุณ Queen of Swords เขารักคุณนะ เขายังรักคุณนะ คนที่เคยเดินออกจากคุณไป คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ความในใจของเขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ อยากจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้ที่เคยทำผิดกับคุณ ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ เพราะเขารักคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีความเพ้อฝันต่างๆนานา คนคนนี้ที่ผ่านมา เขาคิดถึงคุณมากมาย เขาไม่เคยลืมคุณ เขาอยากจะมาเจรจาพูดคุยกับคุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินศกกันก่อน เขาอยากกลับมาพูดคุยบางสิ่งบางอย่างกับคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ ความในใจของเขาอยากจะมาขอโทษคุณ อยากจะมาโอกาสจากขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เพราะเขายังรักคุณ เขาอยากขอโอกาสจากคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน